ถึงแล้ว อุ้ยเหยียบเท้า อุ้ยเหยียบเท้า
ลงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
ถึงแล้วนะคะ โชว์หน่อยว่าช่องเนาะ ว้ายจะมาต่อ
โอ้ของเขาลืมเขียนนี่ว่ะ
อยู่ที่เดิมที่เก่า
ไม่แถว <laughs> ตกไปเลย มิวนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกโหคนตั้งเยอะ
จะเป็นที่พักถ้าเขาไม่รักหนูยังมีพี่อยู่ จะคอยดูแล take care อย่างดี ให้หนูได้รู้ ไม่ได้พูดเล่นแบบว่าชอบจริง หนูก็รักแท้จะไม่ทอด
ขยับแถวเก่งมาก ครับมีอะไร
ไม่มี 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 QR code อะลูกเนี่ย QR code อ่ะหนูก็ไม่มีนี่ อ๋อ นี่ต้องมีใบเนี้ย ต้องมี QR code ตัวเนี้ย อันเนี้ยแสดงว่าหนูใช้ได้ลูก
แล้วผมต้องไปทำอะไร
ไม่ต้องไป หนูไม่ต้องไป นี่นั่งนี่เลยลูก หนูนั่งนี่ แต่เพื่อนสองคนอะต้องไปซ้ายมือเนี่ยลูกซ้ายสุดเนี่ย
เดินไปตรงไหนนะครับ แล้วก็ของเพื่อนด้วยครับคนหนึ่ง
กรอกให้เรียบร้อยนะ
ได้
ไม่ มันก็ไม่มี QR code เหมือนกันนี่ ขอบคุณค่ะ
ไม่มี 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 QR code อะลูกเนี่ย
ขอบคุณครับ
บัตรประชาชนจ้ะ
เรามันแขก VIP เว้ย เขาบอกว่าให้เดินตามเส้นเหลืองไปเลย โดยที่เราไม่ต้องต่อแถว ทุกคนคือเราอะมาแบบเร็วๆเลย ใช่ไหม มาแบบเร็วๆเลย
ยังเล่นเกมอยู่เลย ชื่ออะไรครับเนี่ย
ธนพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์นะครับ
ครับ
ธนพัฒน์ฉีดเข็มแรกไปเป็นไงบ้างอุณหภูมิวัดไข้หรือยังเอ่ย
ยังไม่ได้วัดเลยครับ
ยังไม่วัดเลยเหรอรู้สึกตัวร้อนอะไรไหม
ไม่ครับไม่
ยังไม่รู้สึกตัวเลย
ใช่ มันรู้สึกตอนจิ้มเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่จิ้มเลย ฉีดเสร็จละ เรื่อย
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ชนกันระหว่างคนเข้ากับคนออก โดยทางราชการ
ฉีดเสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านแล้ว วันนี้เป็นนักเรียน VIP ด้วยนะ เดินอย่างเดียวไม่ต้องต่อแถวด้วย ฉีดไวด้วย จงบอกอาการตอนฉีด
ๆไม่รู้สึกอะไรเลย
บอกฉีดให้เปล่า
นั่นแหละประเด็น
แล้วเราก็มาเดินตรงแดดนะ ตรงร่มก็มีไม่เดินเนอะ